กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชมเรื่องราวของวาระสุดท้ายจักรวาลปิดฉากด้วยซูเปอร์โนวาของดาวแคระดำ จุดจบของสรรพสิ่งในเอกภพรูปแบบหนึ่งที่บรรดานักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ได้คาดการณ์กันเอาไว้นั้นคือการที่ห้วงอวกาศขยายตัวอย่างต่อเนื่องทำให้ดาราจักรต่างๆแยกห่างออกจากกันไปเรื่อยๆจนในที่สุดดาวฤกษ์ดวงสุดท้ายจะมอดดับลงทุกสิ่งแม้แต่หลุมดำจะสลายตัวไปจนหมดเหลือแต่ความมืดมิดและเงียบงันไร้ซึ่งความเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นความตายของจักรวาลในรูปแบบนี้เป็นเพราะสูญสิ้นพลังงานอิสระในทางอุณหพลศาสตร์จนไม่สามารถเพิ่มเอนโทรปีภายในระบบได้อีกต่อไปแต่ก่อนที่จักรวาลจะไปถึงจุดจบที่เงียบเหงาและน่าเศร้าเช่นนั้นนักฟิสิกส์รุ่นใหม่บางคนคาดว่าจะมีเหตุการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจเกิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายผลการศึกษาล่าสุดของดร.แมตต์ แคแพลนจากมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์สเตทของสหรัฐซึ่งกำลังจะลงตีพิมพ์ในวารสาร MN RUS ของราชสมาคมดาราศาสตร์อังกฤษได้ทำนายว่าจะเกิดการระเบิดซูเปอร์โนวาของดาวแคระดำขึ้นในวาระสุดท้ายของจักรวาลซึ่งจะมาถึงในอีกหลายล้านล้านปีนับจากนี้ ดาวแคระดำคืออดีตดาวฤกษ์ที่มีมวลต่ำกว่า 10 เท่าของดวงอาทิตย์ซึ่งไม่มากพอจะทำให้เกิดการระเบิดซูเปอร์โนวาเมื่อสิ้นอายุขัยทำให้ดาวฤกษ์ชนิดนี้หดตัวลงเป็นดาวแคระขาวที่เราพบเห็นกันบ่อยครั้งอย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปหลายล้านล้านปีและดาวแคระขาวเย็นตัวลงมันอาจมีสภาพแข็งแน่นขึ้นและไม่เหลือแสงสว่างอีกต่อไปจนกลายเป็นดาวแคระดำในที่สุดการที่ดาวแคระดำหดตัวจนมีความหนาแน่นสูงขึ้นทำให้ธาตุที่มีน้ำหนักเบาหลายชนิดรวมตัวกันและเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์แบบอุณหภูมิต่ำอย่างช้าๆซึ่งในที่สุดกระบวนการนี้จะทำให้เกิดธาตุเหล็กขึ้นและเป็นตัวการทำให้ดาวแคระดำเกิดการระเบิดซูเปอร์โนวาปะทุแสงสว่างเจิดจ้าเหมือนดอกไม้ไฟเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ทุกสิ่งจะมืดดับลงไปตลอดกาลดร.แคแพลนทำนายว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในอนาคตอันไกลหลายล้านล้านปีโดยจะเริ่มตั้งแต่ปีที่ 10 ยกกำลัง 1110 นับจากนี้และไปสิ้นสุดในปีที่ 10 ยกกำลัง 32,000 หากนับจากปีปัจจุบัน อย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าดาวแคระดำจะเกิดการระเบิดในแบบนี้ทั้งหมด เพราะจะมีเพียง 1% ของจำนวนดาวฤกษ์ในจักรวาลทุกวันนี้ที่มีชะตากรรมจะต้องระเบิดซูเปอร์โนวาในวาระสุดท้ายของเอกภพ นอกจากนี้ยังมีซูเปอร์โนวาที่ทรงพลังสูงสุดเท่าที่เคยพบมา ระเบิดพลังงานเป็น 10 เท่าของชั่วชีวิตดวงอาทิตย์ ทีมนักดาราศาสตร์จากหลายสถาบันวิจัยในสหรัฐ รายงานการค้นพบปรากฏการณ์ซูเปอร์โนวาครั้งมหึมาที่ทรงพลังสูงสุดและมีความสว่างเจิดจ้ามากที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยพบเห็นและได้บันทึกเอาไว้ โดยการระเบิดของดาวฤกษ์มวลยิ่งยวดที่สิ้นอายุขัยในครั้งนี้ ปลดปล่อยพลังงานในระดับสูงกว่าที่ดวงอาทิตย์จะแผ่ออกมาชั่วชีวิตของมันถึง 10 เท่า เหตุการณ์ซูเปอร์โนวาดังกล่าวมีชื่อว่า SN 2016 APS เกิดระเบิดขึ้นในห้วงอวกาศที่อยู่ห่างจากโลก 4.5 ล้านปีแสง โดยทีมนักดาราศาสตร์ใช้กล้องโทรทัศน์พานอรามาและระบบสำรวจท้องฟ้าแบบตอบสนองเร็ว Pan-STARRS ในรัฐฮาวายเป็นเครื่องมือสังเกตการณ์ในครั้งนี้ ทีมนักดาราศาสตร์ค้นพบ SN 2016 APS เป็นครั้งแรกเมื่อราว 3 ปีก่อน และได้ติดตามศึกษาอย่างต่อเนื่อง จนพบว่านอกจากจะเป็นซูเปอร์โนวาที่ทรงพลังสูงสุดแล้ว ยังเป็นการระเบิดของดาวฤกษ์ที่กินเวลายาวนานที่สุดเท่าที่เคยพบมาด้วย โดยเหตุการณ์รุนแรงในห้วงอวกาศดังกล่าว กินเวลาหลายปีกว่าจะสิ้นสุดลงในปี 2019 ในขณะที่ซูเปอร์โนวาทั่วไปจะใช้เวลาเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้น ดร.เอโด เบอร์เกอร์ จากศูนย์ฮาร์วาร์ดสมิธโซเนียนเพื่อฟิสิกส์ดาราศาสตร์หรือ CFA หนึ่งในทีมผู้วิจัยบอกว่าสาเหตุที่ทำให้ซูเปอร์โนวาดังกล่าวสว่างเจิดจ้าและปรากฏอยู่ได้นานหลายปีนั้น ดาวฤกษ์ที่สิ้นอายุขัยจะต้องปลดปล่อยมวลสารชั้นนอกของมันเช่นก๊าซต่างๆออกไปถึงครึ่งหนึ่งในระยะเวลาเพียงไม่กี่สิบปีก่อนจะเกิดการระเบิดขึ้นทำให้แรงระเบิดที่ตามมาภายหลังปะทะเข้ากับกลุ่มก๊าซที่ยังคงอยู่ล้อมรอบดาวฤกษ์นั้นด้วยความเร็วถึง 4,600 กิโลเมตรต่อวินาที อย่างไรก็ตามการระเบิดในลักษณะนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ตามหลักทฤษฎีของแบบจำลองซูเปอร์โนวาชนิดต่างๆที่มีอยู่ทำให้ทีมผู้วิจัยสันนิษฐานว่า SN 2016 APS อาจเป็นดาวเคราะห์มวลยิ่งยวด 2 ดวงที่มีมวลรวมกันมากกว่าดวงอาทิตย์ 50-100 เท่า โดยทั้งสองเกิดการชนประสานงากันก่อนจะระเบิดเป็นซูเปอร์โนวาครั้งมหึมา รายงานการค้นพบซึ่งตีพิมพ์ในวารสาร Nature Astronomy ยังระบุด้วยว่าการมีโอกาสได้ศึกษาซูเปอร์โนวาขนาดมหึมาเช่นนี้จะช่วยให้นักดาราศาสตร์สามารถสืบทราบและเรียนรู้ถึงการมีอยู่ของดาวฤกษ์มวลยิ่งยวดในยุคที่เอกภพเพิ่งถือกำเนิดขึ้นใหม่ๆได้มากขึ้นอีกด้วยหลุมดำมวลยิ่งยวดไม่จำเป็นต้องเกิดจากซูเปอร์โนวาเสมอไป ปริศนาที่มีมานานของวงการฟิสิกส์ดาราศาสตร์ซึ่งว่าด้วยกำเนิดของหลุมดำมวลยิ่งยวดอายุเก่าแก่ที่ก่อตัวหลังยุคแรกเริ่มของจักรวาลไม่นานนั้นเพิ่งได้รับคำอธิบายที่ให้ความกระจ่างเพิ่มขึ้นในอีกขั้นหนึ่งแล้วศาสตราจารย์สารตนุพสุและศาสตราจารย์อาปันดัสจากมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นของสหรัฐตีพิมพ์รายงานที่อธิบายถึงปรากฏการณ์ดังกล่าวลงในวารสาร The Astrophysical Journal Letters โดยชี้ว่าหลุมดำชนิดนี้เกิดและโตขึ้นอย่างรวดเร็วและเชื่อด้วยเงื่อนไขพิเศษคือไม่ได้ผ่านขั้นตอนการระเบิดของดาวฤกษ์หรือซูเปอร์โนวาในแบบเดียวกับหลุมดำโดยทั่วไป ตามปกติแล้วหลุมดำมักเป็นผลพวงจากการที่ดาวฤกษ์ขนาดใหญ่สิ้นอายุขัยโดยเมื่อเชื้อเพลิงที่แกนกลางของดาวฤกษ์ซึ่งมีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์อย่างน้อย 5 เท่าหมดลงแรงดันจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันที่ออกสู่ภายนอกจะเริ่มอ่อนล้าและแพ้ให้กับแรงโน้มถ่วงจากมวลของดาวฤกษ์เองซึ่งมีทิศทางตรงกันข้ามทำให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงหรือซูเปอร์โนวาขึ้นแล้วยุบตัวกลายเป็นดาวนิวตรอนหรือหลุมดำในที่สุดเดิมทีนั้นนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าหลุมดำมวลยิ่งยวดทั้งหมดถือกำเนิดขึ้นโดยวิธีนี้และค่อยๆขยายขนาดใหญ่ขึ้นจากการดูดกลืนมวลสารในอวกาศโดยรอบซึ่งกระบวนการนี้ต้องใช้เวลายาวนานหลายพันล้านปีทำให้เกิดข้อสงสัยตามมาว่าหลุมดำมวลยิ่งยวดอายุเก่าแก่ซึ่งถือกำเนิดและโตขึ้นอย่างรวดเร็วก่อนที่จะหยุดการขยายตัวอย่างฉับพลันในช่วงไม่เกิน 800 ล้านปีหลังเหตุการณ์บิ๊กแบงนั้นไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ด้วยวิธีการเดียวกันก่อนหน้านี้มีข้อสันนิษฐานว่าหลุมดำขนาดยักษ์จากยุคโบราณเหล่านี้อาจเกิดขึ้นได้โดยไม่ต้องผ่านขั้นตอนการเป็นดาวฤกษ์และระเบิดของซูเปอร์โนวามาก่อนแต่สามารถเกิดจากการยุบตัวโดยตรงของกลุ่มเมฆก๊าซไฮโดรเจนและฮีเลียมที่สะสมตัวจนหนาแน่นสูงและมีมวลมหาศาลได้เมื่อเดือนมีนาคมปี 2019 ที่ผ่านมามีการค้นพบหลุมดำมวลยิ่งยวดอายุเก่าแก่ถึง 83 แห่งที่เข้าข่ายว่าจะเป็นวัตถุอวกาศประเภทนี้ส่วนเมื่อเดือนมีนาคมปี 2019 ที่ผ่านมามีการค้นพบหลุมดำมวลยิ่งยวดอายุเก่าแก่ถึง 83 แห่งที่เข้าข่ายว่าจะเป็นวัตถุอวกาศประเภทนี้ส่วนเมื่อปี 2017 ก็มีการค้นพบคัวซาหรือหลุมดำมวลยิ่งยวดอายุเก่าแก่ที่ทำให้ใจกลางดาราจักรกัมมันส่องแสงสว่างเจิดจ้าซึ่งคัวซาแห่งนี้กำเนิดขึ้นหลังเหตุการณ์บิ๊กแบงผ่านไปได้เพียง 690 ล้านปีเท่านั้น ศาสตราจารย์พสุและศาสตราจารย์ดัสได้ใช้การคำนวณและแบบจำลองคอมพิวเตอร์แสดงให้เห็นว่าการยุบตัวโดยตรงอย่างฉับพลันของกลุ่มก๊าซยุคโบราณขนาดมหึมาสามารถจะให้กำเนิดหลุมดำที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์หลายพันล้านเท่าภายในช่วงระยะเวลาสั้นๆได้ซึ่งกระบวนการนี้เป็นไปตามหลักขีดจำกัดเอ็ดดิงตันที่ระบุว่าสมดุลระหว่างพลังการแผ่รังสีออกสู่ภายนอกและแรงโน้มถ่วงที่มุ่งเข้าสู่ภายในมีบทบาทกำหนดระดับการส่องสว่างสูงสุดของวัตถุอวกาศหรือในที่นี้คืออัตราการเติบโตสูงสุดของหลุมดำยุคโบราณได้ศาสตราจารย์พสุอธิบายเพิ่มเติมว่าหลักการนี้เปิดโอกาสให้หลุมดำมวลยิ่งยวดที่เกิดขึ้นในยุคต้นของกำเนิดจักรวาลสะสมมวลและเติบโตขึ้นได้อย่างรวดเร็วก่อนที่กระบวนการนี้จะสะดุดหยุดลงอย่างฉับพลันหลังจากนั้นไม่นานเนื่องจากอิทธิพลการแผ่รังสีของดาวฤกษ์และหลุมดำอื่นๆในห้วงอวกาศทั้งหมดนี้คือเรื่องราววาระสุดท้ายจักรวาลจะปิดฉากด้วยซูเปอร์โนวาของดาวแคระดำครับขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bbc.com ครับ